สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่มา กับการที่เราอัปเกรดตัวทีวีเก่านะครับ เป็นทีวีที่ มีความคมชัดสูงกว่านะครับ พวกหน้าจอ 4K หรือ 8K ประมาณนี้นะครับ มันจะมีปัญหาก็คือ มันบางทีเนี่ยมันจะมีการแหลกหรือว่าค้างนะครับ ซึ่งจะมาพูดถึงสาเหตุก็คือ มีได้ 3 อย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต เรื่องที่ 2 ก็คือเครื่องที่เราเชื่อมต่อกับตัวทีวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องเล่น DVD อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือตัวสาย HDMI ครับอาจจะเป็นต้นเหตุ ที่ว่าก็คือถ้าเราดูพวกโปรแกรมในทีวีนะครับ พวกสมาร์ททีวีแล้วเราเชื่อมเน็ตเข้าไปในตัวทีวีโดยตรง มีโอกาสสูงที่เน็ตเป็นต้นปัญหานะครับ ก็คือเน็ตอาจจะเร็วไม่พอ แล้วก็ควรจะใช้สายแลนนะครับอันดีๆ เชื่อมไป กับเราเตอร์โดยตรงนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็คืออาจจะแปลว่าแพ็กเน็ตช้าเกิน ถ้าไม่ใช่เน็ตนะครับ แต่ว่าเราเชื่อมต่อผ่านพวกเครื่องเล่นมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นคอมโน้ตบุ๊กหรือว่าตัวเครื่องเล่นแผ่นซีดีอย่างที่ว่านะครับ มันก็อาจจะเป็นที่ตัวเครื่องเนี่ยครับ มันอาจจะไม่รองรับพวกความคมระดับ 4K หรือ 8K อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องลองไปดูในเรื่องของการตั้งค่าแล้วก็สเปคที่ผู้ผลิตเขา บอกมานะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ 2 อย่างนั้นก็คือจะน่าจะเป็นที่สาย HDMI ครับ อันนี้ผมมีที่เจอมาแบบมือหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ ได้ต่อตัวสาย HDMI เก่าๆนะครับ เข้ากับ จอที่มันเป็น 4K แล้วก็เชื่อมกับคอมครับ แล้วมันก็ภาพมันค้าง สาเหตุที่ภาพมันค้างนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นสาย HDMI 1.3 ครับ มันรองรับสูงสุดเป็นFull HD นะครับที่ 60 เฮิรตซ์แต่ว่าหน้าจอมันเป็น 4K ซึ่งก็มันก็เลยใช้ไม่ได้ครับ หลังจากนั้นได้ทดลองทดสอบทุกอย่างในระบบ แล้วก็สุดท้ายก็คือคิดว่าอาจจะเป็นที่สายแล้วลองเปลี่ยนเป็นสายอันใหม่ แล้วมันก็รันได้แบบไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวจอตัวใหม่เนี่ยครับมัน กระตุกก็ ลองเปลี่ยนสาย HDMI ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสายแต่ละสายนะครับ ว่าอันเก่าอันใหม่นะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นว่า ดูจากข้างนอกมันไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้ให้ดีว่าเรากำลังซื้ออะไรครับ
เรามาดูสาย HDMI 2 สายนี้กันนะครับ จะดูว่าข้างนอกนะครับ มันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ความกว้าง ความยาว ความสูง แล้วก็ตัว Contact ข้างในนะครับ ก็จะเห็นว่า มันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าสายนี้นะครับเป็นสาย HDMI 2.6 ส่วนสายนี้มันเป็น 1 จุดอะไรสักอย่างนะครับ ผมจำไม่ได้ ซึ่งตอนที่ใช้จริงนะครับ สายนี้ที่เป็น 2.6 นะครับ มันสามารถ ใช้กับจอที่มีความคมความชัดนะครับ ได้สูงกว่าสายนี้เยอะเลยนะครับ สายนี้เนี่ยสามารถใช้กับ 4K หรือ 8K ได้แบบราบรื่นเลยนะครับ ส่วนสายนี้นะครับใช้แล้วมันมีความกระตุกนะครับ มันจะมีปัญหา ซึ่งก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะอย่างที่ว่า ดูจากข้างนอกแล้วมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ดูไม่ออกเลยจริงๆ ก็ต้องดูตรงกล่องให้ดี แล้วก็หวังว่าผู้ผลิตนะครับเขาพิมพ์ไว้ตามความจริงนะครับ
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปของผมนะครับ แล้วก็ support ผมโดยการกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ